มาที่นางเอกสาวโมมนชนกนะคะ ที่ออกมาเปิดใจหลังเลิกกับแฟนหนุ่มนอกวงการ ตอนนี้กลับมาโสดอีกครั้งแล้วนะคะ เธอบอกเลยค่ะว่าความรักครั้งใหม่นั้นไม่รีบเลยค่ะ กลับมาครองความโสดอีกครั้งนะคะสำหรับโมมนชนก หลังเพิ่งปิดฉากความรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการไปไม่นานค่ะ โดยเธอเปิดใจกับก็สิบสตาร์บันเทิงว่าห่างกันมาสักพักแล้วไม่ได้มีเรื่องราวอะไรนะคะ เข้าใจแล้วก็จบกันด้วยดี เราลองปรับกันทุกอย่างแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ส่วนความรักครั้งใหม่สาวโมบอกเลยนะคะว่าไม่รีบ เพราะว่าพอโตขึ้นก็มองว่าความรักนั้นไม่ใช่ทุกอย่างค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกว่าโสดละกัน ก็สักพักค่ะ เรียกว่าห่างๆกันดีกว่า แต่ว่ายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้โมเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคน โมรู้สึกว่าโมมีความสุขกับณปัจจุบัน โมยังสนุกกับงานแล้วสนุกกับการใช้ชีวิตอยู่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราเลือกเยอะหรอก แต่โมอยากหาความลงตัวมากที่สุดมากกว่าค่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆอะเนาะเราก็จะแบบอุ้ยรักเอยมีความรักสนุกสนานหวานชื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอโตขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วโมรู้สึกว่าความรักมันไม่ใช่ทุกอย่าง มันมีปัจจัยแวดล้อมแบบเยอะมากๆที่เราต้องนึกถึงที่เราต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะไปยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากได้คนที่คุยกันรู้เรื่อง